โอ้ แม่สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคนว่าเอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและ FC ครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านนะฮะ เอาคลิปนี้ก็ยังอยู่กับสายโหดสายแรงสายบ้าพลังครับเจ้าM8540 หายไป เอาโอ้โห แม่โฆษณาไปผ่านไปเลยได้พี่น้อง เอาตกสาแล้ว แม่เกือบไปนะ เพราะว่าตอพวกนี้ ไม่ให้ลงสระว่าสันว่า เอา ก็ตอมันเยอะไปหน่อย มันไม่มีพื้นที่เลยฮะ เอา เคลียร์ตอก่อนนะ ขวางทางเยอะมากเลย ตอจะได้มันไหลมาเนี่ย เอา รอดูตอนนี้อย่างใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่ามันง่อยดินฝั่งเดียวครับ อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นโศก คนถ่ายก็ต้องแล่นให้ทันรถ ก่อหักขึ้นเลยเด้นี่ ลง อู้ โอ้ น่าจะกระแทกให้ดิ้นลงไปก่อน เรียบร้อย แล้วก็เกาะขึ้นมาว่าซั่น สูตรสไตล์ลาวเฮ็ดครับ บ่มีฮากให้เกาะล่ะ สุบเข้าไปในตอ ขึ้นไม่ขึ้นนะฮะ แม่ ได้แล้วทีนี้ นี่ ไปเลยฮะ โอ้ วันมือแมคโครคือกันเว้ย โอ้ เพิ่นทั้งหมดก็โยมตอดีขนาด จอดกินข้าว ห่วย ได้เวลาหมอจังเหรอ เออ คราวเดียว ถ้าคันเดียวก็ 2 มื้อก็บ่แล้วแหละ ต่อยาก ต่อก็ยากเป็นฝั่งเป็นฝั่ง
ฝั่งมันเป็นป่าเลย เขาเจ้ามา มันหอยมันแปลน
หกทีบบ่หม่องหั้น
นี่ได้หมด ขายบ่ได้เลย โอ้ย เดี๋ยวเราเอามันมา
เนี่ย
เอาสายสาย
ของข่อยเด้อ ฮะ แล้วเด้อ นี่ติดน้ำขึ้นมา กระแทก ต้ม เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ